ดีค่ะ มาพ้อกับยายมงยามค่ำยามแลงจ้า มื้อนี้มากินหมกฮวกยายมงเด้อพี่น้องเด้อ ยายมงกำลังสิหมกฮวกนี่ค่ะ หมกฮวกซื้อมาแต่ตลาดเป็นฮวกเลี้ยง ใส่กี่ทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะพี่น้อง สิหมกใส่ผักอีตู่หอมๆกับพริกลูกโดดค่ะใส่ตะไคร้ ยายมงก็ค้างหม้อไว้แล้ว อันนี้ก็เป็นหอมแดงค่ะ หอมแดงกับบักพริก ตำไว้เรียบร้อยแล้วก็สิเอาลงในหม้อเลยค่ะ ค้างหม้อไว้แล้ว ฝาลงไปเลยพี่น้อง เฮ็ดกินยามค่ำยามแลงค่ะ
กินบ่หมดเกิด อีหยังมันเหรอ มันสิแล้วเขาบ่เนี่ย
ครับ ตำด้วยตะไคร้ค่ะพี่น้อง ตะไคร้ยายมงบ่ตำมื้อนี้ ใบมะกรูด พริกลูกโดดค่ะ ค่ะพี่น้อง
รสชาติ
ปรุงเครื่องด้วยเกลือค่ะ เกลือลงไปก่อน
อันนี้ถุงยาง
น้ำปลาร้าค่ะ
ถุงยางไหม
น้ำปลาร้าลงไป ชูรสค่ะ โอเคค่ะ
อะไร
ปรุงเครื่องเบิดเรียบร้อยแล้วก็สิเอาฮวกลงไปเลยค่ะ สิหมกใส่ผักอีตู่หอมๆจ้าพี่น้อง ผักอีตู่โพะลงไปเลยค่ะ หอมไปกับหมกฮวกเลย ปิดฝาไว้ค่ะ รอให้ หมกฮวกสุก
ทำหน้า
เปิดเบิ่งอีกรอบค่ะ คือสิสุกคักแล้วพี่น้องบาดนี้ ว่าสิแข็งๆ มีน้ำซดจักหน่อยค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง หมกฮวกแซ่บๆ ยามค่ำยามแลงเด้อค่ะ สุกแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ หมกใส่ผักอีตู่หอมๆ ใส่ลูกโดดเผ็ดๆ ค่ะ จ้ำกับแจ่วถ้วยใหญ่ๆ พี่น้อง ก็สุกแล้ว ยายมงก็สิปิดเตาปิดไฟเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง แล้วเรียบร้อย กล้องก็มืดค่ะ ค่ำมืดแล้ว เดี๋ยวเห็นก็บ่ชัดพี่น้อง ตักใส่จานค่ะ มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกันเด้อ หมกฮวกยามแลง เรียบร้อยแล้วจ้า หมกฮวกแซ่บๆ ยามค่ำยามแลงจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ
วันนี้สิหาข้าวกินเลยทีนี้
สำหรับคลิปนี้ยายมงขอจบคลิปส่ำนี้เด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มาเด้อ กินข้าวนำกันพี่น้อง แซ่บๆ ยามแลง คลิปนี้สวัสดีค่ะ